ตั๊กมยุราขอพูดบ้าง ล่าสุดทีมข่าว นายเอ็นเตอร์เทนได้ต่อสายตรงได้ไปพูดคุยกับตั๊กมยุราโดยเปิดใจว่ารู้สึกเหนื่อยและปวดหัวกับเรื่องวุ่นๆนี้พร้อมเผยว่าได้บอกให้น้ำตาลหยุดตอบโต้อีกฝ่ายได้แล้วเพราะไม่เกิดประโยชน์อันใดมีแต่จะทำให้ถูกขุดคุ้ยมากยิ่งขึ้นแต่ลูกสาวก็ยืนยันว่าจำเป็นต้องโต้กลับเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเองเนื่องจากอดีตสามีกล่าวถึงเธอในสิ่งที่ไม่เป็นความจริงทั้งสิ้นซึ่งอาจทำให้คนอื่นเข้าใจเธอผิดได้โดยตั๊กมยุราเผยว่ากำลังพยายามคิดหาทางออกว่าจะช่วยลูกสาวอย่างไรและจะทำอย่างไรให้อดีตลูกเขยหยุดการกระทำดังกล่าวเพราะครอบครัวเราไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้มาก่อนบางครั้งถึงขั้นต้องสวดมนต์เพื่อให้สภาพจิตใจดีขึ้นและแผ่เมตตาให้เลิกแล้วต่อกันรวมทั้งไม่อยากเปิดรับสื่อโซเชียลที่ขุดคุ้ยละเอียดยิบเพราะเห็นข่าวแล้วก็จิตตกไม่สบายใจและยังไม่ได้ปรึกษาทนายเนื่องจากยังจับต้นชนปลายไม่ถูกขอเวลาคุยกันในครอบครัวอีกนิดคงได้ทางออกที่ดีแต่ช่วงนี้อาจไม่ค่อยได้คุยกับลูกสาวมากนักเนื่องจากแม้จะอยู่ในรั้วเดียวกันแต่ก็แยกบ้านกันอยู่โดยน้ำตาลพร้อมลูกชายตัวน้อยและแม่บ้านแยกไปอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งในบริเวณเดียวกัน